แล้วก็มีพี่ๆของเรานะครับซึ่งเป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับ
เชื่อไม่มีของผมนี่ หน้าเฟซเลยนะ
พร้อมทั้งก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติแล้วด้วยนะครับ มีทั้งประสบการณ์ของพี่พีรทัศน์พลดีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของพี่บัวหรือพี่ภานุวัฒน์ จันทานั้นนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ ผ่านการเล่นผ่านการฝึก เรื่องของความมุ่งมั่นความพยายามมาไม่มากก็น้อย หลังจากที่คุณนั้นเคยพบกับพี่โก้มาแล้ว วันนี้นี่คือรุ่นพี่ของพี่โก้ และเป็นรุ่นพี่ซึ่งติดทีมชาติของพี่โก้ และพี่โก้ก็คือเป็นรุ่นน้องนะครับนี่คือพี่ทัศน์นี่คือ เป็นรุ่นเดียวกับนิรุตสุรเสียงนะที่ผู้กองผมเข้าใจผมทราบอยู่นะครับพี่ทัศน์สุรเสียงแล้วก็ หลังสารวิวัฒน์โชติวันนี้ไม่มาเนื่องจากว่าพี่สันเนี่ยติดธุระที่ชัยนาทต้องไปโชว์ตัวที่นู่นนะครับเนื่องจากว่าต้องไปทั้งเทโรเลย ก็เลยไม่นำพวกเราจริงๆต้องมา3คนมีพี่พีทัศน์พี่บัวแล้วก็พี่สันอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้มา2คนแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยพวกเราเนี่ย ไม่ได้ประโยชน์มากก็น้อยหลังจากพี่มาพบพวกเราแล้วก็จะมาคุยพวกเราเรื่องของให้ข้อคิด เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวอย่างไร ถึงจะเป็นนักบอลที่ดี แล้วก็สำเร็จเหมือนพี่เขานะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่พิทักษ์กับผมเชิญครับ
ก็สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีที่ได้มาเจอน้องๆทุกคนนะครับ ก็ อยากจะฝากไว้หน่อยคือในสิ่งที่พี่ได้สอนไปครับ อย่างน้อยๆจำไว้ แล้วก็เอามาใช้ในสนามครับ มันอาจจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่า แต่ก่อนพี่ก็เป็นเด็ก ได้รับการฝึกอย่างเงี้ย อยากให้เชื่อฟังทีมงานของอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาครับ อย่างน้อยๆอย่างแรกที่เราได้คือ สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแน่นอนครับ แต่ถ้า เราประสบความสำเร็จมากกว่านั้น อาจจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติหรือทำให้พ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ และเราก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยครับ ก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับ ให้ทุกคนตั้งใจครับ เพราะ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดนิยมที่สุดจริงไหมครับ ก็อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนตั้งใจนะครับ แล้วก็เชื่อฟังอาจารย์ แล้วก็อีกหน่อยพี่อาจจะได้เห็น ในนี้บางคนมีโอกาสไปเล่นสโมสรใหญ่ๆ มีโอกาสไปเล่นทีมชาติก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ทัศน์พูดถึงพี่ทัศน์ พี่ทัศน์เคยได้เล่นทีมชาติที่ไหนบ้างที่สำเร็จมาที่ทัศน์เป็นกัปตันทีมที่ไหนบ้างครับ
ก็เคยเล่นซีเกมครับซีเกมที่มาเลเซียครับ
ซีเกม ครับผม นี่คืออดีตใช่ไหมอดีตที่แข่งขันมา
ได้แชมป์ซีเกม
แล้วก็ช่วงนั้นพี่ทัศน์นั้นเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็ปัจจุบันพี่ทัศน์อยู่สโมสรอะไรครับปัจจุบันนี้
ปัจจุบันอยู่สโมสรสุพรรณบุรี FC ครับ
ซึ่งปีนี้ขึ้นไทยลีกขึ้นไทยลีกด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคนที่ไปอยู่ด้วยหลายคนมีใครบ้างครับที่ไปอยู่ที่สุพรรณ
อ๋อมี
สุธี รู้จักสุธีไหมสุธีป่ะรู้จักป่ะแล้วใครครับ
ก็พี่พัฒน์ครับพี่พัฒน์
พี่พัฒน์กัญญานะครับที่มีชื่อติดอยู่ครับนี่คือประสบการณ์ของพี่ทัศน์ที่มาให้ข้อคิดเราแล้วก็ฝากให้เรานั้น มีความตั้งใจมีความพยายามในการฝึกและอย่างที่พี่ทัศน์บอกอย่างน้อยเนี่ยพวกเราเนี่ยเห็นเนี่ยคืออย่างน้อยคือกำลังใจล่ะ เมื่อก่อนพี่ทัศน์ก็เล่นบอล เนี่ยทุกคนเนี่ยเหมือนหมดฝึกกันมาดูกันมาดูพี่ทัศน์มาก็ดีใจที่ได้มาเจอกับทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คนต่อไปคือพี่บัวคนนี้ สายตีระเบิดนี่เลยสายตีระเบิด คนนี้ครับอดีตทีมชาติเหมือนกันนะครับเล่นสนามใหญ่ก่อนแล้วก็แปรผันมาเล่นฟุตซอลนะครับอยากพี่บัวนั้นให้ข้อคิดกับน้องๆเลยครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับพี่ก็ปนวัฒนาครับพี่บัวครับ คือทักษะฟุตบอลกับฟุตซอลนะครับจะคล้ายๆกันนะครับก็เปลี่ยนแปลงกันนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่คือพี่ว่าน้องๆก็อยู่ว่าน้องชอบแบบไหนดีกว่าจะเล่นฟุตซอลหรือฟุตบอล มันก็มีประโยชน์ทั้งนั้น มีทั้งรายได้ชื่อเสียงกับตัวน้องเองนะครับแล้วก็ขอให้น้องทุกคนเนี่ย ตั้งใจแล้วก็อย่าท้อนะครับ เวลาโค้ชบอกอะไรไปอ่ะรู้ว่าทุกคนน่ะเหนื่อย แต่ถ้าน้องเหนื่อยแต่น้องสนุกเนี่ยพี่ว่า มันทำให้ร่างกายดีขึ้นแล้วก็ผลจากงานตรงนี้ทำให้น้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับผม
โอเคขอบคุณพี่บัวครับผม พี่บัวเนี่ยเล่นฟุตซอลรุ่นเดียวกับใครนะอะไรนะฟุตซอลที่ได้แชมป์มา ที่ไหนที่ได้แชมป์ที่ไหนมาครับที่
ก็
ของฟุตซอล
ที่ประวัติที่เล่นมาคือผ่านฟุตซอลโลกมา 3 ครั้ง
3 ครั้ง
นะครับ แชมป์4เกม 2 สมัย แชมป์อาเซียน
ครับ
5 สมัย
ครับ
รองแชมป์เอเชีย 3 สมัย นะครับแล้วก็รองแชมป์เอเชียนดอร์
ครับผม
3 สมัย
ครับนี่คือประสบการณ์ของพี่ๆที่ให้เรางั้น
แล้วก็พี่ก็ได้แชมป์ลีกมา3สมัยรองแชมป์สมัยหนึ่ง
ลีกของฟุตซอลใช่ไหม
ใช่ครับ
ลีกฟุตซอลปัจจุบันอยู่สโมสรไหนครับปัจจุบัน
แคทเทเลคอมครับ
แคทเทเลคอมของฟุตซอลนะครับพี่บัวเนี่ยซ้ายตีระเบิดจริงมาเสื้อเคยรับเพราะมาเสื้อประตูมาเสื้อไม่เคยรับเพราะซ้ายเขาแรงมากมาเสื้อคุณถามได้เลยมาเสื้อถูได้ โอ้ซ้ายตีระเบิดนั่นคือประสบการณ์นะครับงั้น ทุกคนฟังนะครับพี่ที่มานี้วันนี้เป็นผู้เล่นชั่วโมงหน้าเราอาจจะมีโค้ชมาให้เขาคิดเราก็ได้ หลังจากที่เราพบจากผู้เล่นแล้วนะครับทีมชาติต่อไปคือจะเป็นโค้ชของทีมชาติไทยบ้าง มาคุยกับเรา มาฝึกเทคนิคเราให้เขาคิดเราในการเป็นนักกีฬาที่ดีขึ้นตอนนี้นะครับอาจารย์ขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับที่มาให้ข้อคิดน้องแล้วก็มาพบกับผู้ปกครองนะครับผม ทุกคนครับปรบมือพี่ด้วยปรบมือ